สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็เป็นข่าวนะมาจาก Sohu Entertainment นะคะว่ามีโปรเจกต์ซีรีส์นะคะซึ่งเขาก็จะทำให้แบบสุดยิ่งใหญ่เลยนะคะเป็นการรีเมคนะคะสุดยอดวรรณกรรมเรื่องหนึ่งของจีนค่ะความฝันในหอแดงนะคะสำหรับเรื่องนี้คือโอ้อย่างเคยเล่นมาก่อนในสมัยที่เป็นเด็กวัยรุ่นใหม่ๆเข้าสู่วงการเลยนะคะ <laughs> ซึ่งในตอนนี้ก็จะมีการรีเมคแล้วนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นแคนดิเดตเนาะที่จะได้รับบทเจียเป่าอี้นะคะก็จะมี3ท่านนี้ที่เป็นข่าวในวันที่18สิงหาคมปี2025ที่ผ่านมานะคะนั่นก็คือคุณหวังอี้ป๋อนะคะซึ่งถ้าเราพิจารณาแล้วก็น่าจะยากมากเพราะว่าหวังอี้ป๋อตอนนี้คือมีความคลั่งไคล้นะคะกับงานในต่างประเทศในเรื่องของการทำพวกสารคดีนะคะที่เป็นการเจาะลึกเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็การใช้เขาเรียกว่าการใช้ ชีวิตที่แบบในทางที่เขาชอบแต่ก็เป็นการทำงานไปด้วยในตัวนะคะน่าจะยากอยู่นะสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะแต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ไงเขาก็อาจจะติดต่อไปจริงๆเพราะว่าถ้ามาเล่นซีรีส์ก็ต้องเป็นกระแสแน่นอนนะคะกระแสแบบดังบลึงหึ่งเลยค่ะมาที่เจิ้งซุนซีบ้างนะคะถ้าพูดถึงก็ได้อยู่นะเจิ้งซุนซีเป็นเหมือนกับได้เลยอะตาเยิ้มๆตาหวานๆพระเอกนะคะเจียเป่าอี้จะต้องเป็นผู้ชายที่ตาหวานหน่อยเนาะเป็นผู้ชายที่แบบมีอารมณ์ค่อนข้างจะเพ้อฝันนะคะรักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจิ้งซุนซีนี่ก็เหมาะเนาะ โหหมิงห้าวล่ะคะโหหมิงห้าวก็ได้อยู่นะโหหมิงห้าวเพราะฉะนั้นแล้วเป็นในแนวของผู้ชายหล่อแหละยังไงก็หล่อนะคะจะเป็นใครเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะคะการรีเมคนะคะเรื่องความฝันในหอแดงซึ่งเป็นหนึ่งใน นวนิยายเขาเรียกว่าเป็นแบบงานวรรณกรรมนะคะชั้นสูงนะคะสุดยอดวรรณกรรมของจีน1ใน4เนี่ยแหละค่ะก็เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องใน4เรื่องนะคะดังนั้นแล้วการดำเนินงานที่จะทำการรีเมคเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้จะเต็มที่สุดๆจากจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะคะแล้วพอมีข่าวประกาศโปรเจกต์ออกมาก็ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางนะคะจากแฟนๆแล้วก็คนในวงการเลยค่ะเพราะว่ามันก็คลาสสิกสุดๆเลยนะคะของประเทศจีนสำหรับตัวต้นฉบับนะคะซึ่งกำลังจะถูกนำมาสร้างใหม่นะคะก็สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้วก็อยากจะแบบ รู้ว่าใครจะมาเป็นพระเอกแล้วก็ใครจะมาร่วมเป็นนางเอกอยู่ในเรื่องนะคะซึ่งมีข่าวหลุดนะคะก็ระบุออกมาว่าจะดัดแปลงเรื่องนี้นะคะซึ่งจะทำประมาณไม่เกิน40ตอนด้วยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้คือที่จีนเขาเปิดขยายแล้วนะเพื่อนๆหรือซีรีส์สามารถจะสร้างได้เกิน40ตอนเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งจุดนี้ถ้าสร้างอย่างสมเหตุสมผลนะแอดวานก็เห็นด้วยแต่กลัวเหมือนจะเหมือนเรื่องอื่นๆเมื่อสมัยก่อนโน้นนะคะมีเป็นร้อยๆตอนเลยโดยใช้เทคนิคการยืดยืดยืดบทไปเรื่อยๆนะคะจะหลับเลยเพื่อนๆโอ้โหตายแล้วแต่ว่า อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราก็ต้องดูเนาะว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ กลับมาที่เรื่องโปรเจกต์นี้นะคะ ความฝันในหอแดงเขาบอกว่าบริษัทผู้สร้างรายใหญ่นะคะถึง 4 บริษัทนะคะ investor 4 แห่งด้วยกัน เตรียมสร้างเวอร์ชันนะคะของพวกเขาขึ้นมาค่ะ ผู้กำกับชื่อดังอย่างคุณเจิ้งเสี่ยวหลงนะคะ คุณชื่อไม่เอ่ยนะคะ เจิ้งเสี่ยวหลงนะคะอันนี้ก็ดังมากเลยจะเป็นผู้นำทีมสร้างสรรค์ผลงานการตีความใหม่ของนิยายคลาสสิกเรื่องนี้นะคะ โดยที่นะคะเขาก็บอกว่าในข่าวบอกว่าจะเป็นการทำให้มันมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อจะเอามาสู้กับการแข่งขันที่ดุเดือดในอุตสาหกรรมบันเทิงได้ ดังนั้นก็มีหลาย ๆ เอเจนซี่ต่างกระตือรือร้นนะคะที่จะเสนอนักแสดงนะคะของตัวเองเข้ามาด้วย แล้วก็ทำการเขาเรียกว่าอะไรดีก็คือเลือกนะคะทางด้านของนักลงทุนเองก็เลือกนักแสดงเช่นเดียวกัน ก็เรื่องนี้ได้รับความ สนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตัวละครในนิยายก็เยอะอยู่นะตัวละคร เพราะฉะนั้นมาน่าจะมาได้หลายค่ายอยู่นะคะ <laughs> การคัดเลือกนักแสดงเจียเป่าอี้นะคะ ตัวเอกพระเอกเลยค่ะของเรื่องนะคะ กลายเป็นประเด็นสำคัญในกระบวนการนี้นะคะ ตัวละครอันเป็นที่รักนี้อาจเป็นโอกาสนะคะให้พวกเราได้ชื่นชมผลงานที่เป็นตำนานเนาะก็เก็บไว้เป็นเวอร์ชันคลาสสิกได้นะคะ เพราะว่าภาพลักษณ์ของเจียเป่าอี้นั้นสง่างามแล้วก็บริสุทธิ์นะคะ คือเขาเป็นเหมือนผู้ที่แบบได้รับโอกาสให้มาจุติในโลกมนุษย์จะได้มาสัมผัสกับพวก โลกียะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออารมณ์ปรารถนาอะไรก็ว่าไปนะคะ ในข่าวลือนะคะก็บอกว่า ผู้ที่แบบได้รับการติดต่อนะคะ ก็จะมีทางด้านของคุณหวังอี้ป๋อนะคะ คุณเจิ้งซุนซี แล้วก็คุณโหหมิงฮาวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นทุกคนที่กล่าวชื่อมาเป็นนักแสดงหนุ่มที่พวกเรารู้จักกันดีหมดเลย แล้วก็เป็นแคนดิเดตของบทบาทนี้นะคะ แต่ละคนเราจะเห็นได้ว่ามีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นการนำเสนอในเรื่องของการตีความก็น่าจะมีความหลากหลายค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมถึงจะต้องมีหวังอี้ป๋ออยู่ใน list นี้ด้วยค่ะสำหรับบทเจียเป่าอี้นะคะ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยก็คือมีรูปลักษณ์แล้วก็กิริยาท่าทางสื่อถึงชนชั้นสูงนั่นเองนะคะ แม้ว่าข่าวลือที่ว่าเขาเป็น เด็กทายาทรุ่นที่2ของผู้มั่งคั่งนั้นจะถูกปฏิเสธจากเหล่าแฟนๆของเขาอย่างต่อเนื่องว่าไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสถานะของหวังอี้ป๋อในวงการบันเทิงนะคะเพื่อนๆ เครื่องแต่งกายคลาสสิกของหวังอี้ป๋อก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงนะคะ บทเจียเป่าอี้เองนะคะ เป็นชายหนุ่มรูปงามนะคะ ที่ต้องมีกริยามารยาทที่ประณีตบรรจงเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็มองว่าหวังอี้ป๋อก็เหมาะกับบทนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งสองคนนะคะ ถ้าเกิดการตีความของคุณหวังอี้ป๋อก็อาจจะตีความได้ส่งเสริมตัวละครของเจียเป่าอี้ได้มากขึ้นด้วยนะคะ มาที่คุณเจิ้งซุนซีบ้างนะคะ คุณเจิ้งซุนซีนั้นเป็นคนที่ เรียบร้อยแล้วก็เป็นคนติดดินด้วยเรียบง่ายเรียบง่ายติดดินได้รับความสนใจอย่างมากเนื่องจากนะคะเขามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเพราะฉะนั้นพื้นฐานก็ต้องเป็น คือบทของเจียเป่าอี้เพื่อนๆเป็นบทของคุณชายในสมัยโบราณซึ่งเป็นไฮโซเป็นไฮโซในสมัยโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครนะคะที่เลือกมาก็ดูได้เลย <laughs> ต้องเป็นผู้ที่มีมารยาทดีเป็นผู้ที่เนาะอย่างน้อยก็ได้รู้สัมผัสถึงความร่ำรวยอยู่อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวของเจิ้งซุนซีเองก็บอกแล้วนะคะมีความชื่นชอบในคือเขาแสดงได้ทุกบทนะเจิ้งซุนซีแล้วก็สิ่งที่เขาได้เปรียบคือดวงตาของเขาอะคือถ้าท่านใดได้อ่านนะคะตัวนิยายคลาสสิกเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะรู้ว่าเจิ้งซุนซีเนี่ยคือตาเยิ้มออกมาเลย <laughs> ตาเยิ้มนะแล้วก็มีความแบบ น่าจะเล่นได้แบบดีมากสำหรับเจียเป่าอี้บทนี้นะคะเขาเป็นเหมือนองค์ชายผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงเลยนะคะแล้วก็แน่นอนภาพลักษณ์ของเขาคล้ายคลึงกับเจียเป่าอี้อยู่หลายประการเลยค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็น หวยจะออกเรียกว่าอะไรดีจะเคาะที่เจิ้งซุนซีหรือเปล่านะคะแต่อย่างไรก็ตามเอ็ดวานคิดว่าเขาเนี่ยเดินออกมาจากนวนิยายเลยนะคะท้ายสุดนะคะก็ได้รับความสนใจค่ะนั่นก็คือคุณโหหมิงห้าวนะคะก็คือคุณโหหมิงห้าวนั้นมีเสน่ห์แล้วก็ทักษะการแสดงของเขานั้นก็ยอดเยี่ยมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตเช่นเดียวกันแต่ว่านะคะทางสื่อจีนเขาบอกว่าคุณโหหมิงห้าวอาจจะมีบทบาทบางอย่างนะคะที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่อะไรเงี้ยก็คือยังติงเรื่องทักษะการแสดงของคุณโหหมิงห้าวอยู่นั่นเองค่ะแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะดูสดใสดูดีทีเดียวดูหล่อเหลาแล้วก็แบบนิสัยใจคอเป็นคนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าการถ่ายทอดบทในเรื่องของความสัมพันธ์โรแมนติกนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบโหหมิงห้าวก็น่าจะทำได้ในการเป็นเจียเป่าอี้ที่อ่อนโยนนะคะซึ่งถ้าได้บทนี้ไปก็จะเป็นการทดสอบครั้งใหม่สำหรับคุณโหหมิงห้าวกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะนักแสดงชาย3คนซึ่งเป็นผู้ที่มีข่าวลือว่าจะได้แบบเหมือนกับได้รับการพิจารณาแล้วก็ติดต่อไปนะคะว่าบทนี้เหมาะกับคุณมากเลยคุณจะเล่นไหมอะไรไหมนะคะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวใดๆนะคะเดี๋ยวหวานจะมาอัปเดตให้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆว่ากันตามเนื้อผ้าเนาะท่านใดที่เคยอ่านนะคะนิยายนวนิยายหรือว่าผลงานวรรณกรรมคลาสสิกเรื่องนี้บอกได้เลยอ่านไปก็มีความ ภาษายากจังเลยนะคะขนาดภาษาที่จากจีนแปลเป็นไทยแล้วก็ยังยากจังเลยบอกได้เลยเป็นภาษาวรรณกรรมอย่างแท้จริงเลยนะคะแอดวานคิดว่าคนที่แบบเหมาะสมสุดๆเลยถ้าเป็นใน3คนนี้แอดวานคิดว่าเป็นคุณเจิ้งซุนซีนะคะส่วนเพื่อนๆล่ะคะที่เคยอ่านนะคะต้นฉบับของเรื่องนี้ค่ะฝันในหอแดงเพื่อนๆคิดว่าคนไหนนะคะใน3คนนี้ที่เหมาะมากกว่ากันแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าได้ เอ็ดหวานคิดว่าถ้าได้หวังอี้ป๋อมานะคะก็คือ <laughs> ระเบิดระเบ้อปังปุริเย่ไปเลยนะคะตั้งแต่ที่ยังไม่ต้อง on air ด้วยกันนะคะคือ feel มันจะคล้ายๆกับเสี่ยวจ้านนั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่าก็ต้องบอกเหล่าบรรดาแฟนๆของอะไรนะที่แบบไม่อยากให้หวังอี้ป๋อมีผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าเรื่องเนี้ยเรื่องความฝันในหอแดงนะคะเขาแบบมีความผูกพันกับผู้หญิงหลายคนอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าเขาอะบทของเจียเป่าอี้นั้นได้รับโอกาสเนาะเขาเคยเป็นหินของเจ้าแม่หนีวาที่ใช้ในการซ่อมแซมเทวสถานมาก่อนแล้วทีนี้เขาก็แบบได้ยินพวกนักพจน์พูดนักบวชพูดได้ยินพระภิกษุเนาะเขาสนทนากับนักพจน์บอกว่าโอ้นะโลกมนุษย์มันก็สนุกเนาะมีโน่นมีนี่เขาก็เลยอยากจะมาบ้างอยากสัมผัสกับชีวิตแบบนั้นนะคะดังนั้นก้อนหินก็เลยได้มาจุติในโลกมนุษย์นะคะในสภาพครอบครัวที่โอ้อลังการนะคะขุนนงขุนนางแล้วก็เรียกได้ว่าไฮโซสุดๆนะเพื่อนๆชีวิตโคตรจะสบายเลยนะคะเจียเป่าอี้แต่ว่าก็ต้อง มาเผชิญกับโลกียะอะไรต่างๆที่อยู่ในโลกมนุษย์นะคะเขาก็จะได้รู้ซึ้งจนกระทั่งเป็นถึงตอนจบเลยนะคะคือเขาก็กลับขึ้นไปบนสวรรค์เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะโอ้แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์นอกจากจะมีความรักความโกรธความโลภความหลงแล้วก็ยังมีอะไรนะความตายความผิดหวังมีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ร้ายอะไรเงี้ยนะคะเป็นเรื่องราวที่แบบสั่งสอนแล้วก็ตักเตือนจิตใจคนด้วยนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นเป็นประการใดบ้างเอ่ยนะคะก็สามารถจะร่วมกันพูดคุยได้ที่ช่องคอมเมนต์ค่ะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆค่ะจริงๆเรื่องนี้หวานก็เล่าไว้นะบอกนิดนึงอยู่ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบใบหวานชูก้านะคะแต่ว่าเรื่องนี้ยังเล่าไม่จบสำหรับเรื่องความฝันในหอแดงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ